สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะคุณผู้ชม วันนี้ป้าพรมาอยู่ที่โรงแรมภูงานะคะภูงานี่อยู่จังหวัดพังงานะคะคุณผู้ชม โรงแรมภูงานี่ถือว่า โรงแรมเขาก็ใหญ่ใช้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะมีหลายห้องด้วยนะคะ แม้เขามี2ชั้นก็จริงอะแต่ว่าห้องเขาเยอะ นะคะ เนี่ยประมาณอย่างเงี้ย ห้องเขาเยอะอยู่ นี่คือด้านในโรงแรมเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะคะว่า ราคาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เข้ามาด้านในแล้วนะคะ เข้ามาด้านในก็จะมี ของขาย นี่ค่ะ ขนม กินเล่นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เอาแป้งเอายาสีฟันแปรงสีฟันอะไรมา อะไรพวกนี้เขาก็จะมีให้นะคะ แชมพูอาบน้ำแชมพูสระผมอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาก็จะมีห้องน้ำนะคะ นี่ห้องน้ำก่อนนะคะ แล้วก็มีห้องละหมาดด้วยนะคะคุณผู้ชม ขายห้องอยู่ที่เท่าไหร่คะไม่คิดไม่ได้เอาราคาทัวร์เนี่ย
900ครับ
900ทุกห้องเท่ากันหมด
ครับ
โอเค
900กับ1,000
โอเค เริ่มที่900นะคะ ก็ราคาอยู่ที่900บาทนะคะ สตาร์ทเริ่มต้น ถ้ายังไงก็ลองมาสอบถามที่เพจเขาได้นะคะคุณผู้ชม นี่เป็น เคาน์เตอร์ นี่900นี่มีอาหารเช้าใช่ไหมคะ
ครับเนี่ยครับ
โอเค อาหารเช้ามีนะคะ900บาทละรวมอาหารเช้าแล้วนะคะ ห้องพักได้2คนนะคะ แต่คุณผู้ชมต้องการจะพักมากกว่านี้ต้องลองสอบถามแล้วนะคะคุณผู้ชม ราคาอยู่ที่900บาทนะคะ ก็เดี๋ยวสภาพภายในห้องเดี๋ยวป้าพรพาเข้าไปชมนะคะ ว่าสภาพภายในห้องนั้นเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะ เนี่ยพวกเครื่องดื่มเขาก็มีขายนะคะ ที่โรงแรมภูงา นะคะ อันนี้เป็นโซนของเรื่อง เครื่องดื่มนะคะ กาแฟ แล้วก็ทางฝั่งตรงข้ามก็เป็นห้องอาหารภูงานะคะ น่าจะเป็นตอนอาหารเช้านะคะ คือบุฟเฟ่อาหารเช้าอยู่น่าจะอยู่ตรงนี้ นะคะ แล้วก็มีห้องอาหารพิงกันนี่มีพิงกัน แล้วก็มี ห้องปันหยี นี่ไม่แน่ใจว่า ห้องอันเนี้ย
ห้องนี้มันจัดเลี้ยงได้
น่าจะเป็นห้องแบบจัดเลี้ยงเนาะ
ห้องจัดเลี้ยงจัดงานแต่งงานอะไรแล้วก็
กว้างมากกว้างคุณผู้ชม
ประชุม
เนี่ย ทางนี้ก็ห้องพักเขาหมดเลยนะคะ มี2ชั้น แต่เขาไม่มีลิฟต์นะคะ แต่ว่าเดินขึ้นบันไดแค่2ชั้นเอง แล้วก็ลานจอดรถก็กว้างนะคะ ห้องปันหยีห้องพิงกันเนี่ยน่าจะเป็นห้องที่สำหรับจัดงานเลี้ยงแน่เลย
จัดอบรมสัมมนา
อบรมสัมมนาอะไรประมาณเนี้ย คุณผู้ชมนี่ โรงแรมภูงานะคะ มีห้องเยอะอยู่นะคะ เยอะเยอะเยอะใช่แหละ ถ้าไงก็ลองเข้าไปดูในเพจได้นะคะ
ไปดูห้องกัน
โรงแรมภูงาค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องพักกันดีกว่านะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วป้าพรก็ได้ห้องเบอร์ A1101 นี่ A1101 ใช่เลย ไป เราก็ไขประตูได้เลยนะคะ อันนี้คงต้องใช้ มือตื้อๆเลย เดี๋ยวต้องใช้ คีย์การ์ด โอเค เข้ามาได้เลย นี่คือห้องนะคะ ในห้องเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ มีกระจกนะคะ มีทีวี มีตู้เสื้อผ้า โอ้โห มีเขาตะปู รูปเขาตะปูนะคะ แล้วก็เป็นเตียงนอน ป้าพรเลือกเตียงเดี่ยวมานะคะ มีประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวขอดูห้องน้ำ อุ้ยตู้เย็นลายน่ารัก นี่ ตู้เย็นลายน่ารักมากเลย เดี๋ยวดูในตู้เย็นสิคะ ไม่เห็นมีน้ำ อ๋อ น้ำอยู่ข้างบน นี่ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นผ้าม่านกั้นนะคะ ผ้าม่านกั้นเปียกแห้งให้เรา โอเคอยู่นะคะ คุณผู้ชม ห้องสะอาดนะคะ ห้องสะอาดภายในห้องสะอาด แต่ราคาเนี่ยเดี๋ยวจะพิมพ์ให้ดูในคลิปแล้วกันนะคะ ก็ประมาณนี้ โอเค ก็ใครที่ผ่านมานะคะ ทางพังงานะคะ จะมาพักก็ได้นะคะ โรงแรมภูงานะคะ โรงแรมภูงาหาไม่ยากนะคะ โรงแรมเขาใหญ่อยู่นะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ห้องสะอาดสะอ้าน มีถังขยะให้ดีเรียบร้อยเลยนะคะ
ไวไฟน่าจะมีให้เนาะ
คุณผู้ชม Wi-Fi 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 หาไม่เจอ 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 <laughs> ไป
น่าจะมีให้แล้วราคาน่าจะอยู่แค่นั้น
นี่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 ตรงนี้ ตรงนี้ น่าจะใช่เปล่า เดี๋ยวค่อยๆหาละกันนะคะ โอเคนะคะ
ส่วนใหญ่จะมีทุกที่นะ
ส่วนใหญ่จะมีแหละ ถ้าไม่มีในห้องก็ต้องไปถามที่เคาน์เตอร์ ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ